พิษณุโลก ชมดอกลิ้นมังกรสีชมพูสด ปีละครั้ง หน้าน้ำตกหมันแดง อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า นักท่องเที่ยวเดินป่าชมน้ำตกหมันแดงใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ที่กำลังสวยงาม ทั้ง เก้า ชั้น โดยเฉพาะชั้นที่ ห้า ที่มีดอกลิ้นมังกรที่ชมพู เพชรเม็ดงามที่ออกปีที่ละหนึ่งครั้ง และคาดว่าจะได้ชมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในช่วงเดือนสิงหาคมของทุกปี และเป็นช่วงฤดูฝน นักท่องเที่ยวเดินป่าชมน้ำตกหมันแดง ใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ทั้ง เก้า ชั้น จะสวยงดงามแตกต่างกันไป โดยเฉพาะชั้นที่ ห้า ของน้ำตกหมันแดง ในช่วงนี้ ดอกลิ้นมังกรสีชมพู เพชรเม็ดงามที่ออกปีที่ละหนึ่งครั้ง กำลังออกดอกสวยงาม ให้นักท่องเที่ยวได้มาโยนโฉม บริเวณหน้าน้ำตก ทำให้นักท่องเที่ยวต่างถ่ายภาพดอกลิ้นมังกร มีม่านน้ำตกเป็นแบ็กกราวด์ โดยดอกลิ้นมังกรจะออกดอกบานพร้อมกันเป็นสีชมพูสด เกาะอยู่บนโขดหิน หน้าน้ำตกหมันแดง นักท่องเที่ยวที่นิยมการท่องเที่ยวเชิงผจญภัย ชมความงามของธรรมชาติที่บริสุทธิ์งดงาม นักท่องเที่ยวต่างเดินทางไปเที่ยวชมและถ่ายรูป เพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลาอันสั้น ที่ดอกลิ้นมังกรจะออกดอก และที่สำคัญ ดอกลิ้นมังกรที่บริเวณน้ำตกหมันแดงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า จะมีสีชมพูสดที่เดียว ซึ่งถือว่าแตกต่างจากที่อื่นจะออกสีส้ม นายลำยองศรีเสวก หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ากล่าวว่า ดอกลิ้นมังกรสีชมพูที่น้ำตกหมันแดง จะออกดอกบานหน้าน้ำตกเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น จะบานเต็มที่ในช่วงเดือนสิงหาคมของทุกปี นักท่องเที่ยวที่สนใจต้องเตรียมตัวมาให้พร้อมสำหรับการเดินทางด้วยเช่นกัน ร่ม เสื้อกันฝน ถุงพลาสติกสำหรับกันกล้องถ่ายรูปเปียกน้ำ รองเท้าผ้าใบ เป็นต้น รวมทั้งถุงกันทาก ที่จะมีมากในช่วงหน้าฝนในป่าดิบชื้น และต้องช่วยกันรักษาธรรมชาติ ไม่ขึ้นไปบนโขดหินที่มีดอกลิ้นมังกรขึ้นอยู่ เก็บขยะทุกชิ้นออกมาให้หมด สำหรับทางเข้าไปเที่ยวชมดอกลิ้นมังกร จะต้องมีเจ้าหน้าที่อุทยานพาไปทุกครั้ง โดยจะอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเดินไปชมน้ำตกหมันแดง ทางเดียว คือเข้าบริเวณหน่วยหมันแดง ระหว่างทางนักท่องเที่ยวจะได้ชมความงามและความสมบูรณ์ของป่าไม้ตลอดระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร นักท่องเที่ยวจะได้ชมความสมบูรณ์ของธรรมชาติ ต้นไม้น้อยใหญ่งดงาม บางจุดเดินผ่านจุดที่มีทาก เนื่องจากสภาพป่าสมบูรณ์มาก เมื่อชมน้ำตกหมันแดงและดอกลิ้นมังกรแล้ว ก็จะให้เดินทางหมู่บ้านหมันขาว ตำบลกกสะท้อน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เส้นทางบ้านภูทับเบิก ระยะทางอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร โดยจะให้รถไปรอรับ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบสามารถติดต่อขอคำแนะนำได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
Chairs and bonfires out in the yard.